ได้แล้ว โอเคอันนี้คืออะไรเราต้องเอาใบนี้ไปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ตอนเอารถเข้าปาร์ค65 กิโล
เอ้า ไม่53 65
60 up
60 60 กิโลอัพ อันนี้เราพกไปด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาแต่งตัวตรงนี้ก็ได้
อันนี้เอาเวลาออก
อ๋อ เวลาออกใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยโหได้เวลาออกมาเลยอะ อะไรเนี่ย10 11 33 30
33 ของผม11 34
ย่านี่ก็มีจับเวลา
อืม
อันนี้น่าจะเป็นของ G Pro เห็นเขาทำอยู่
เหรอ
เห็นเขาทดสอบระบบอยู่ โอเคนี่เลยครับ เบอร์66ครับเจ้าเนี้ย อ้าวโหมีทีมงานมากางเต็นท์คาวาซากิให้ด้วยไหม
MPC พี่
เฮ้ยมีทีมงานมาโอ้โหเราไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ย <laughs> น้องจาก MPC นะครับน้องแบงค์ อันนี้ตัวไล่ครับตัวไล่ ออกไล่กันครับ66กับ67ตัวแรงตัวไล่ครับตัวนี้
รถวิบากทางตรงนะครับ 402 เมตรสำหรับคนที่ชอบ ทางฝุ่นแต่เป็นแจ็ค
โคตรมัน เวลาออกเลยครับ ของ G Pro เขาทำ นี้วิ่งไป นี่ใช่ไหม โอเค1 ชั่วโมง 15:57 โอเคแล้วก็ มีเกิดการปะทะเล็กน้อยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวไปดู นี่ครับ คันเกียร์ครับ ตอนแรกนี้มันย่นพับเข้ามาหาพักเท้าเลย ก็ต้องจอดเสียเวลางัดนิดนึงเพราะว่าช่วงบนเขามันเข้าซอกหิน มันมีช่วงที่ต้องเบียดรถเข้าซอกหินก็เลย มันคงไปโดนแล้วก็พับกลับมาด้านนี้เลย โอเคสภาพรถ สุดมากเพราะว่า อันนี้ก็คือ กล่องเดิม ลูกเดิม ที่มีก็คือแคม มาร์ค แล้วก็ท่อ เมลอน เท่านั้นแล้วมั้งอ๋อกรองอากาศครับ UniFilter เส้นทางนะครับก็เป็นโหหลากหลายมากทางกว้างกว้างแข็ง กว้างทรายทรายนี่มีทั้งทรายเปียกเปียกทรายแห้งๆแล้วก็มันดันขึ้นเขาอ่ะมันมีขึ้นเขาไปด้วยนะแล้วแบบบนภูเขาก็คือจะเป็นหินดักที่เร็วไม่ได้อ่ะต้องดีๆเลยต้องระวังระวังนะครับก็จับจังหวะเอาพยายาม save พลังงานพยายาม save แรงตัวเอง ส่วนรถเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับมีนิดนึงตรงที่ว่าตอนที่ไล่มาทีหลังแล้วคลัตช์มันคลาย นะครับคือไอตัวล็อกที่มือคลัตช์อ่ะมันคลายตัวเพราะว่ามันแช่ความเร็วสูงมากเพราะว่าพอหลุดจากเขามาปุ๊บเป็น high speed ยาวๆเลย56 กิโลเมตรนะจากมิเตอร์จากไมล์ติดรถของ KLX 230 เดี๋ยวมาดูกันว่า แต่ละคนจะเป็นยังไงกันบ้างกลับออกมา สนุกครับโดยรวมแล้วสนุกทางสนุกมากนะครับ
ล้มในโคลนครับ
ไปล้มในโคลนโถ่เอ้ย
ใช่ ยก ยกปุ๊บ กิ่งปั๊บ
กิ้งปั๊บเลย <laughs> แต่ว่าไม่บาดเจ็บ
ไม่ครับ
โอเคนะรถโอเคไหม
ครับ โอเคครับ
โอเคนะ
ไม่มีปัญหา
แต้ม2 คันจบนะครับ KSL 2 คันส่งประกวด จบทั้งคู่ครับ โอ้ยของพี่มาไล่นี่โคตรมันเลย
ฮะ
มาไล่140โคตรมันเลย
เหรอ
ช่วงท้ายอ่ะ ทางยาวๆไล่
ตรงเลยเหรอ
หลงเหรอ
หลงไปกับพี่บอลครับ DC แรกเลย เข้าไปปุ๊บ เอ้าพี่บอลจอดทำไมวะ
ขับย้อนกลับแล้วนะ
ก๊อปเอาไง ผมอ่ะสักพักพอพี่บอลย้อนใช่ไหม
เออ
มันมีริบบิ้นผูกอยู่ซ้ายมือตรงนู้นผมจะไปตะโกน
เหรอ
แต่พี่บอลหาไม่เจอละ
ใช่ไม่ได้ยินแล้ว
ผมก็เลยไปตามริบบิ้นละคราวนี้หายไปเลย
แล้วพี่ก็แทงออกมา
เออพอออกมาปุ๊บมันจะเป็นเหวขึ้นไป
เออใช่
แต่ทางที่มันให้ไปมันจะไปขวา
เออ
ใช่หลงกันในเหว เอ้าเอาไงพี่เอาไงเขากลับดิ
แต่ลิมันนี่เนาะริบบิ้นบางจุดมันห่าง
ใช่พี่ห่างมาก
แล้วพี่เข้ามาในป่าตอนแรกอ่ะไอ้ที่ป่ารกๆเลยอ่ะริบบิ้นหาย
จุดแรกใช่ไหม
แล้วพี่ไล่ไปทัน KTM วนกันอยู่2คันน่ะนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งกัน
พอข้ามถนนไปอ่ะ
แล้วมันงงตรงที่ว่าพอเราลงไปใช่ไหมครับ ริบบิ้นมันผูกทั่วเลย
แล้วไม่รู้มันจะไปทางไหนกันเนี่ย
พอลงไปปุ๊บเอ้ามันคือมันให้ขึ้นใหม่หรือเปล่า งง
หันหน้าออกหน่อย นี่เหรอ KSL หนาเอาตั้งเขาลมเลยตลอด